สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆไปรู้จักกับอโกลนีม่าสายพันธุ์ แสงเงินแสงทองหรือรวยล้นฟ้า เป็นไม้ประดับมงคลที่ ไม้ใบด่าง ไม้มงคล ที่ราคาก็ยังจับต้องได้ น่าสะสม และเป็นไม้ประดับที่มงคลที่นิยมปลูกมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆคะแสงเงินแสงทองหรือรวยล้นฟ้า มาชมกันเลยค่ะเพื่อนๆคะอโกลนีม่าสายพันธุ์แสงเงินแสงทอง เป็นอโกลนีม่าอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ แสงเงินแสงทองที่เป็นไม้มงคลตระกูลเศรษฐีที่นิยมปลูก ความนิยมไม่เสื่อมคลายเลยนะคะ ตอนนี้กระแสไม้ด่างก็กำลังมาแรง ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังพอได้อยู่นะคะ ราคายังน่าสะสมอยู่นะคะ เพื่อนๆคะ สวยงามมาก แสงเงินแสงทอง ไม้ประดับมงคลที่เชื่อว่าจะเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ ความนิยมชมชอบเข้ามาหานะคะ การให้น้ำของเขา การให้ปุ๋ย ให้น้ำ 2-3 วันให้ครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่เขาเป็นไม้ที่ชอบร่มลำไรนะคะ ถ้าอยู่ในร่มลำไรเขาจะสวยงามมากนะคะ ต้นนี้ก็ยังได้รับแสงบ้าง พออายุมากดูนะคะ ลำต้นเขา วิธีการขยายพันธุ์ก็คือตัดลำต้นเขาแบบนี้ค่ะ ที่เป็นข้อป้องอย่างนี้ค่ะ ตัดออกเป็นป้องๆแล้วก็ไปปักชำได้เลยค่ะ หรือจะแยกถ้าสมมติว่าเขาเป็นต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ เพิ่งเกิดเราก็แซะออกไป แยกออกไปให้ติดรากด้วย ก็เอาไปปักชำได้เลย วิธีปักชำก็ง่ายๆนะคะ แสงเงินแสงทองสวยงามมีเสน่ห์มากนะคะ เพื่อนๆค่ะ จัดวางในสวนมุมไหนก็สวยงาม ดูใบเขานี่ไม่เบื่อเลยนะคะ สวยงามตลอดเวลา หลังจากที่ได้แยกลำต้นเขามานะคะ ที่จะเอามาปักชำเพื่อขยายพันธุ์ต่อนะคะเพื่อนๆค่ะ เนื่องจากว่าพอเขามีอายุหลายปีต้องใช้คำว่าหลายปีจริงๆนะคะ กว่าเขาจะส่งลำต้นได้สูงขนาดนี้อโกลนีม่าสายพันธุ์รวยล้นฟ้าหรือแสงเงินแสงทอง เป็นไม้มงคลที่ เป็นสายพันธุ์ที่นิยมปลูกกัน มากเลยนะคะ ปักชำไว้ในน้ำประมาณ5 วัน ไม่มีเวลาทำคลิป ก็เลยจะทดลอง ปักชำทั้งในน้ำ แล้วก็ปักชำลงในกระถางในดิน ก็จะตัดเป็นท่อนๆนะคะส่วนที่เป็นลำต้นของเขา จะ ท่อนยาวขนาดนี้ค่ะ ได้สัก เอาสัก3 ท่อน ใบที่อยู่ข้างล่างก็จะเอาออก แล้วก็จะ ทดลองในส่วนยอดเขานะคะจะทดลองปักชำในน้ำ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยว สักประมาณเดือนหนึ่งจะมารีวิวอีกครั้งรุ่นนี้เคยทดลองปักชำโป๊ยเซียนโป๊ยเซียนเป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำเป็นไม้ประดับที่ไม่ชอบน้ำแล้วก็ รดน้ำก็ต้องระวัง แต่ว่ารุ่นนี้ปักชำสำเร็จในน้ำแล้วก็ตอนนี้พอปักชำลงในกระถางลงในดินนะคะ ในส่วนที่ปักชำลงในน้ำสวยกว่างามกว่า ต้นดูแข็งแรงกว่าที่ปักชำลงดินเพราะว่ารุ่นนี้ทดลองทั้งปักชำน้ำและปักชำดิน ทีนี้ต้นรวยล้นฟ้าหรือแสงเงินแสงทอง รุ่นนี้ก็ทดลองอีกครั้ง คือตัดมาแล้วแยกมาแล้วยังไม่ได้ชำ4 วันชำในน้ำไว้เขาก็ยังสดชื่นดีอยู่ ส่วน ในส่วนของลำต้นที่ขออนุญาต ที่ตัดเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ รุ่นนี้ไม่ได้ทาปูนแดงหรืออะไรเลยนะคะไม่ได้ทากันเชื้อราเลย ก็คือ แบบดั้งเดิม ตัดมาแล้วก็ชำลงในดินเลย ใช้วิธีนี้เลยนะคะ คือรุ่นนี้ใช้วิธี ทำไปทั้งหมดนะคะ เอาลงในดินเลยทั้งหมดลงในดินเลย ดินนี่หมักน้ำเอาไว้หมายถึงว่า รดน้ำให้ชุ่มแล้วประมาณ ชั่วโมงหนึ่งถึงมาทำคลิป แล้วก็หลังจากนั้นพอปักชำ เสร็จก็ไม่ได้รดน้ำอีกนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็วางในที่ร่ม ส่วนยอดของเขาที่ ปักชำน้ำลงในแก้วก็จะวาง ในที่ร่มรำไร แบบนี้เลยนะคะวางไว้เลยแต่ว่าลูกนี้จะวางในบ้านในสวนที่แสงแดดส่องเข้าถึง ช่วงเช้าก็จะเปิดผ้าม่านให้เขาได้สังเคราะห์แสง ชอบทดลองค่ะเพื่อนๆค่ะ พอเราทดลองสำเร็จ สิ่งใหม่ๆทำสำเร็จรู้สึกว่าภูมิใจ ทำสำเร็จภูมิใจ แบบนี้เลยนะคะ แสงเงินแสงทองหรือรวยล้นฟ้า เป็นอโกลนีม่าที่ สายพันธุ์หนึ่งที่นิยมปลูกมากๆเลยนะคะ ชื่อที่เป็นมงคลของเขาเรียกเงินเรียกทรัพย์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่คนรักต้นไม้ ชอบแต่งบ้านจัดสวนมีความสุขค่ะความสุขเข้ามาในชีวิตล้วนๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มีสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกวันนะคะ Lunee channel ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee channel ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ